เมื่อกี้ดูเสี่ยโบ๊ทไลฟ์สด เพิ่งจบ
อืม
นะครับ
อืม
ก็เรื่องของมวยล้ม พูดถึงในมุมมองของเสี่ยเน้าบ้างนะครับ วิกฤตมวยล้มในช่วงโควิดอย่างเงี้ย ในความรู้สึกมันรุนแรงหรือว่ามันเยอะแยะขนาดไหน
มันอันตรายนะ
ครับ
อันตรายเพราะเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะ6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย วงการมวยของเรานี่ลำบากมาก ลำบากจริงๆลำบากทุก
ครับ
ผู้ที่มีเกี่ยวข้องทุกคน ตั้งแต่หัวหน้าคณะมวย นักมวย เซียนมวย นะ โปรโมเตอร์มวย ผู้เกี่ยวข้อง ทุกคนที่อยู่วงการมวย มีความยากลำบากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมวยกลับมาเนี่ย มันก็มีความคิดของคนที่จะ มา จ้างมวยล้ม พอจ้างแล้วเนี่ยนักมวยที่ รับจ้างรับล้มเนี่ย ก็พอดีที่ผ่านมาเนี่ยลำบาก ก็มีการจ้างมวย ล้มกันง่ายมาก ง่ายมาก นะ เพราะฉะนั้น อยากจะให้ คนวงการมวยนะ เราเข้าใจ ทุกคนลำบากกันมา 6-7 เดือนแล้ว ทนลำบากกันอีกหน่อย เราต้องทนน่ะ แต่ในความคิดของแต่ละคนเนี่ยถ้าเผื่อคิดว่า พอมวยกลับมาแล้วเนี่ย ผมทำในสิ่งที่ ไม่ถูกต้อง เซียนมวยจ้างนักมวยล้ม นักมวยรับล้ม หัวหน้าคณะมีส่วนรู้เห็น นะ อย่างนี้เนี่ยวงการมวยเราจะต่ำลงไปทุกวัน จะเห็นว่า วงการมวย คนข้างนอกเขาจะดูว่าเห็นไหม พอให้มันกลับมาชกเนี่ยกลับมาเริ่มต้น นับหนึ่งได้ ก็มีเรื่องทุจริต เกี่ยวกับ การ ล้มมวย เกี่ยวกับการ จ้างวาน ของเซียนมวย จะทำให้วงการมวยของเราต่ำลงไปอีก นะเพราะฉะนั้น ผมอยากจะเตือนนะอยากจะเตือน ว่าเราทนมาได้ถึงขนาดนี้แล้ว คุณรับล้มได้เงินไป 2-3 แสน 3-4 แสน โอกาสถูกจับได้สูงมาก ถูกจับได้ปั๊บเนี่ยคุณจะ หายจากวงการมวย คุณจะหากินกับวงการมวยไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนจ้างก็ดี นักมวยก็ดีนะเซียนมวยก็ดีที่จ้างล้ม นะ นักมวยที่รับจ้างรับล้ม ก็อยู่วงการมวยไม่ได้
ยิ่งทำในช่วงนี้ถือว่าเสียหายมากๆเพราะว่ามีทั้งโควิดนักมวยหลายค่ายก็เลิกไปและยิ่งมีเหตุการณ์แบบเนี้ยเหมือนโดนกระทืบซ้ำในวงการมวย
ถูกต้อง ถูกต้อง นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ เราดีใจ คนวงการมวยดีใจ วงการมวยได้นับหนึ่งแล้ว มันต้องนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่ต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้วงการมวยมันขับเคลื่อนไปได้ แต่ในขณะที่วงการมวยกำลังขับเคลื่อนเนี่ย ก็มีคนเลวระยำ ทั้งคนจ้าง ทั้งคนรับล้มนักมวย นี่คือความเลวระยำของคนวงการมวย เพราะฉะนั้นเนี่ย เรา พวกเราวงการคนวงการมวยเนี่ย จะต้องไม่ให้คนพวกนี้อยู่มีที่ยืนในวงการมวย เราต้องขับคนพวกนี้ออกไปให้หมด เพื่อให้วงการมวยมันใสสะอาดขึ้น นะเป็นที่เชิดหน้าชูตาของ ชาวโลกของประชาชน ทั่วๆไปว่าวงการมวยคือศิลปะประจำชาติของเรา
แบบนี้พอคนนอกเห็นปุ๊บผมเชื่อว่าคนนอกก็เกิดคำถามว่า
ความเสื่อม
ถ้าเป็นมุมเสี่ยเน้าเองเนี่ย วิธีการขจัดเรื่องของล้มมวยเนี่ยอาจจะไม่ทีเดียว สะเด็ดน้ำ ควรมีขั้นตอนหรือว่าวิธีการขจัดยังไง
ขจัดยังไงอันนี้ก็ต้องเตือนไปถึงทุกๆคนนะ
อือฮึ
ว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยไอ้คนจ้างก็อย่าคิดดิ
อืม
ถูกไหมล่ะแต่ถ้ายังมีคนพวกคิดที่จะจ้างมวยล้ม นะ คนที่จะนักมวยจะมารับล้ม มันก็ต้อง ชกเสร็จแล้วถึงจะ มารู้
อืม
อย่าให้มีการกระทำคนให้คนก็กระทำแบบนี้ คนที่กระทำแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้รักมวย มันมาหาประโยชน์กับวงการมวย
กรรมการตัวบนก็ต้องทันเกมใช่ไหมครับ
กรรมการตัวบนเนี่ยผ
ว่าจังหวะนี้โดนหรือไม่โดนเฉี่ยวหรือ
มก็ไม่โทษนะเพราะอันดับแรกเนี่ยคือมันเป็นระบบปิด
อา อา
ฉะนั้น สภาพ ที่เขาจะรับรู้จากเซียนมวยเนี่ยมันก็ไม่มีไง
อ๋อถ้าระบบเปิดนี่จะ
ระบบเปิดมันยังอาจจะมีโหมีอาจจะเขายังนั่นได้เพราะราคามันผิดในเวทีมันผิดเนี่ย
อา อา
มันก็อาจจะเตือนให้กรรมการระวังได้
อืม
แต่พอระบบปิดเนี่ย ผมว่ากรรมการ บางครั้งมันก็ไม่รู้หรอก
อืม
ใช่ไหมแล้วจังหวะที่ ไอ้ฟ้าวันใหม่โดนเนี่ย ผมก็เชื่อว่ามันอาจจะไม่เห็น
อือฮึ
นะอาจจะหันหลังให้กับ
อืม
นักมวยหรืออะไรนักมวยมันก็ไม่เห็น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่า จิตสำนึกผมว่าจิตสำนึกของคนมากกว่า ของคนวงการมวยนะผมว่าเป็นจิตสำนึกอะ ว่าคุณควรทำไหม คุณคิดควรที่จะคิดจ้างล้มมวยล้มไหม นักมวยควรจะรับล้มไหม
นี่คือสารตั้งต้นของความเป็นคนเลยต้องมีจิตสำนึกก่อน
ต้องมีจิตสำนึกก่อนคุณไม่มีจิตสำนึกเนี่ย คุณคิดจะทำเรื่องชั่วเรื่องระยำเนี่ย วงการมวยก็เสื่อมแล้ว เพราะคุณอยู่วงการมวย
ฟ้า ฟ้าวันใหม่อะครับ3 ยก เสี่ยโบ๊ทยังดูได้เปรียบ
ผมดูชนะ
แต่ทำไมเสี่ยเน้าถึงโทรบอกเสี่ยโบ๊ทว่า เฮ้ยไม่ดีแล้วนะ พอขึ้นยกสี่อะ
ก็ผมเห็นราคามันผิดปกติไง
อ๋อ อาๆๆๆๆๆอ๋อเสี่ยดูราคาอยู่
หนึ่งราคาผิดปกติ นะ รู้ราคาอยู่มันผิดปกติ แล้วมีคนโทรมาบอกว่า มีคนเนี่ย มาเล่น ฟ้าวันใหม่แพ้เนี่ย ข้างเดียวเลยตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกสามยกสี่ก็ยังต่อทับไปอีก ซึ่งมันผิดวิสัย
อืม
ของคนเล่น ใช่ไหม
ก็เลยได้โทรบอกเสี่ยโบ๊ทใน
ก็เลยบอกเสี่ยโบ๊ทว่า บอกลูกชายอะว่า โทรไปช่วยโทรไปที่สนามทีให้พี่เลี้ยงหรือให้คนทำงาน เข้าไปจี้หน่อย จังหวะระหว่างที่โทรไปเนี่ยกำลังสั่งอยู่เนี่ย ก็ไม่ทัน มวยขึ้นชกแล้ว
ทีนี้พอช่วงวิกฤตแบบนี้เนี่ยค่ายเล็กๆก็ จะมีคนโฟกัสเยอะ เพราะค่ายเล็กๆเนี่ยมีโอกาสที่ว่า <laughs> จะเอาคน มาเอาเงินมาจ้างวาน
เอาเยอะแน่นอน แน่นอนนี่ต้องถือว่าค่ายใหญ่นะ
อืม
ฟ้าใหม่ต้องถือว่าค่ายใหญ่นะไม่ใช่ค่ายเล็กนะ
อ๋อ
ชอชัยเศษนะ
อ๋อๆๆๆ
ไม่ใช่ค่ายเล็กนะ มันยังกล้าเลยอ่ะ
อืม
มันไม่กลัวตายอ่ะ นะ
แล้วการล้มมวย
นี่คุณเหยียบจมูกเขาเลยนะ เหยียบจมูกสสชาดาไทย ชัยเศรษฐ์นะ
อืม แล้วล้มมวยนี่เป็นคดีถึงลงถึงศาลด้วย
ใช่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 
ในอดีตเสี่ยเน้าเคยเจอวิกฤตแบบว่าคนล้มๆแบบเยอะๆแบบนี้ไหมครับที่แบบมีคนมาจ้างมาทำลายวงการมวยเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะ
ก็สมัยก่อนก็มีตลอดแหละเรื่องมวยล้มมันมีตลอดแหละแต่ช่วงหลังมัน จะน้อยลง ช่วงหลังมันน้อยลง
แล้วก็ช่วงนี้กลับมาเยอะขึ้นอีกงี้เหรอครับ
ครั้งนี้กลับมาเยอะขึ้นเพราะมันอยู่ไป 6 เดือน
อ๋อ
มวยมันอยู่ไป6 เดือนทุกคนลำบาก
อ้อๆๆ อ้อมันเคยเยอะแล้วก็หายไปแล้วตอนเนี้ยก็กลับมา
กลับมาเยอะใหม่
ระบาดเยอะ
มีทุกวันเดี๋ยวนี้มวยล้มมีทุกวันเห็นอยู่เห็นไหม
อืม
วันนี้ก็มีอีกนะเห็นไหม
อืม ได้ครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ